วันนี้ฉันจะมาลองเป็นเด็กมหาลัยในรอบสิปีเฮ้ยเราจะมาเรียนสี่วิชากันปะ่ะ<า>ใหญ่มากเข้ามาเขไม่คือห้องของราวูหนึ่งจังเจ้าหนึ่งเฮ้ยน่ารักหนึ่งอันนี้คือเขาใช้คอมแต่งที่นี่ได้เลยเหรอน,นี่เป็นโปรแกรมไงเสร็จแล้วปุ๊บเราเสร็จปั๊บใช่ไหมเราก็เซฟเอาไปได้เลยไปใช้ทํางานต่อได้จริงว่ะดูโปรไฟล์ใหม่ใกล้ฉันเฮ้ยที่แท้ ตื่นเต้นอ่ะ I want to know your nickname I'm up w i t h one action จอยค่ะจอยค่ะ sharp ครับ sharp ครับ soft ค่ะ soft ค่ะ โซฟาน่ะโซเพลิน่ะโซเพลินลคือแบบได้ใกล้ชิดอาจารย์ได้ใกล้ชิดเพื่อนเพื่อน mm hmm. ได้รู้จักเพื่อนเพื่อนแล้วแบบเราจะบอกว่าเดนนี้ที่เรามาคือต่างชาติเยอะขึ้นหลากหลายชาติมากเลยแล้วรู้ <c oughs> สึกว่ามันจะเป็นภาคัาคับทําให้เราแบบคอมมูนิเคตอินอิงเลชไม่รู้ตัวเลยว่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วจริง so this is called uh, monoprint monoprint mon <op> and we have the students play with different gradient of color oh. <c oughs> We did พีดีดพีดีดพีดีดเอ็ดทั้งห้องเมื่อสักครู่ไม่มีเพื่อนคนไทยเลยนะคะก็คือใกล้ชิดกับชาวต่างชาติใกล้ชิดกับชาวต่างชาติใกล้ชิดกับอาจารย์ได้ลงมือทำได้จริงและได้ experience ร่วมกันนะคะเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่เพลินมากดีมากมาแบบนี้ได้ในทุกๆวันเพลินในทุกๆวันจริงต่อไปไปดออีกมาดูกันพี่ชาร์ปคือเทพดออีกนะคะคนนี้นาทีเนิ่นเลยห้านาทีวัาจริงไม่ตกเลยครับสะบัดมือก็เสร็จแล้วพวกกาลาพวกอะไรไป เลินเนาะเงินมากอล้จริงๆเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นวิชาที่ทให้อยู่กับตัวเองมากๆเลยเน้นเงียบเงียบแล้วก็ชอบคือเน้นให้ลองผิดลองถูกไปเลย<ช>คือแบบอาจารย์เดินมาจะบอกเลยว่าวาดไปเลยกล้าวาดไปเลยไอเราก็เกรงไม่กล้าตอนเรียนเล่นก็คือเรียนอ,อะไรอย่างเงี้ยไหม่อันนี้เป็น assignment แนวใหม่ๆแล้วอ๋อก็คือ d ด v e l ว p ่าเพืม่แล้วก็ปรับตามยุคสมัยใหม่ๆถูกต้องดีใจที่ได้วาดรูปอีกม<ช>ุมหนึ่งที่เราชอบมาตอนเรียนมากคือห้องสมุดตอนเนี้ยห้องสมุดเราอะกลายเป็น w o co working space แล้วคือเราจะมาพักผ่อนหย่อนใจ มาแบบทํางานเอนเตอร์เทนได้หมดเลยหรือว่าเรียนเสร็จแล้วก่อนเดินกลับหออย่างเงี้ยก็แวะมาสวนนี่ค<อ>ืเอเดินรอบๆใจอย่าพาไปดูสวนด้วยสวยไหมสวยเธอเล่นกับดอกไม้ใบหญาหน่อยตเต่ยายิ่งชุบวันนี้สนุกมากถ้าใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัว a อแบกน้องคนไหนที่มองหายอยากเล่นคอมอาร์ R, อยากเลีนนิเทศชวนจริงๆมาเป็นครอบครัวเรากับพี่น้องชาว A อแบคอมอาได้กันนะคะนี่ซี a. คอม